อานนท์
ต้องถอยมีวอไหมคะ
ติดยาอะไร ติดยาอะไร ติดเข้าติดเข้า
วันนี้อยู่กันที่เขาตาเหมียนนะครับ นี่ก็เป็นเนินแรกเลยสำหรับ คนที่มาทางกลางนะครับของเขาตาเหมียน ก็จะบอกว่ายากแล้วนะเนินนี้บอกมาหลายคลิปแล้วล่ะว่ายากหลายคนเนี่ยดูอาจจะไม่รู้ว่ามันยากยังไง พอได้มาเห็นกับตาเนี่ยก็จะรู้แหละว่ามันยากยังไงนะครับ เป็นหินลอย ก็วันนี้มากับ Isuzu D-Max นะครับ จะเรียกว่า V-Cross ไหม <laughs> คันนี้เป็น Highlander นะครับ ไปแปลงขับ4แล้วก็มีติดอาวุธมาครบเลย เดี๋ยวจะพาไปให้ชมนะครับว่าอุปสรรควันนี้มันยากยังไง แล้วก็ ผมจะมาเฉลยตอนท้ายคลิปนะ ว่าใครเป็นนางเอก หรือว่าใครเป็นผู้ช่วยสำหรับการผ่านอุปสรรคอันนี้นะครับ คันนี้นะครับ อาวุธครบ แต่ว่าตอนขึ้นเนี่ยมันติด แขวนที่เพลาท้ายนะ ดูนะเพลาท้ายเนี่ยจะไปติดอยู่ที่กองดินเลย หน้าก็ปั่นฟรีทิ้ง ท้ายก็ปั่นฟรีทิ้งนะครับ เนี่ยดูนะ เนี่ยมันก็จะติดตรงนี้แหละครับ ไปบอกลายด้านหน้าแล้วก็ยังขึ้นไม่ได้อาจจะก็ต้องกระแทกขึ้นนิดนึง หรือว่าถ้าเกิดว่ารถสูงขึ้นอีกหน่อยเนี่ย อันนี้ก็ยังจะพอผ่านไปได้เพราะว่า ตัวเพลาท้ายเนี่ยมันจะไม่ติดไง ถ้ารถใส่ยางสัก35 37เนี่ยตัวนี้มันก็จะง่ายนิดนึงนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่ามี อาวุธดิฟล็อกหน้าหลังอะไรเงี้ยยางสูงหน่อย ตัวนี้จะไปง่ายเลย เดี๋ยวจะให้ชมนะครับว่าอันนี้เราผ่านไปได้ยังไงนะครับ
ข้างล่างบอกรอก่อน
จุดนี้แหละครับที่ทำให้ผ่านอุปสรรคไปได้ก็คือเสริมหินเข้าไปเห็นไหม ที่ แฟนของ น้าอานนท์นะครับใส่หินเข้าไปประมาณ 3-4 ก้อนนะ สุดท้ายแล้วตอนเทคจังหวะสุดท้ายเห็นไหมล้อเนี่ยมันสูง ทำให้เพลาเนี่ยไม่ติด แล้วรถก็ผ่านอุปสรรคไปได้ อันนี้มีส่วนมากนะที่ผมมาดูย้อนหลังเราก็มองเห็นนะครับ